เมื่อทุกคนพูดถึงนางฟ้าทุกคนนึกถึงตัวอะไรกันครับ นางฟ้าที่มีปีก มี มีวงแหวนอยู่บนหัว หรือจะเป็นตัวขาวๆบินได้ แต่ถ้าพูดถึงนางฟ้าใน The Amazing Digital Circus ล่ะ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติหรือข้อมูลเกี่ยวกับ The Angel กันนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอั่งเปาอันปันกันแล้วยูฮู วันนี้ผมเนี่ยจะมาเล่าประวัติกับตัวละครที่มีชื่อว่า The Angel นะครับ ซึ่งข้อมูลมันจะเป็นอย่างไรก็ไปดูกันนะครับ แต่ก่อนที่จะเริ่มคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเริ่ม The Angel เนี่ยปรากฏตัวมาครั้งแรกใน The Amazing Digital Circus ในตอนที่สามนะครับ ซึ่ง เป็นหนึ่งใน เอ็น พี ซี ของเคนที่ที่จะคอยมาไล่ล่าตัว ตัวตัวละคร ที่ที่เข้ามาในแบบคฤหาสน์แห่งนี้นะครับ ซึ่ง ซึ่ง The Angel เนี่ย เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายนางฟ้า หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ที่รู้คือคล้าย Ambush The Angel เนี่ย The Angel เนี่ยเป็นเป็นเทวดาซึ่งไม่มีใครรู้ว่าเทวดาจริงหรือเปล่า คือเป็นหนึ่งในอุปสรรคใน The Amazing Digital Circus ในตอนที่สาม นั่น คือเรื่องราวก็จะเป็นแบบนี้ The Angel คือจะมีผู้ชายอยู่คนนึงเนี่ย ซึ่งผมขอไม่เอ่ยนามต้องไปดูกันเอง เพราะมันสนุกจริง คือเป็นผู้ชายคนนึงเนี่ย คือได้อยู่ในคฤหาสน์กับ กับเอ่อเมียแล้วก็ลูกของตัวเอง แล้วคอยไล่ล่าไอ้ปีศาจที่เราเรียกกันว่า The Angel ซึ่งตอนนั้นเขาไม่รู้ว่ามันเป็นนางฟ้าเทวทูตของพระเจ้า ซึ่ง คือผู้ชายคนเนี้ยก็พยายามจะไล่ล่าไอ้ปีศาจตัวนี้ จนเขาระแวงแล้วฆ่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเห็น ไม่แม้กระทั่งลูกของตัวเองแล้วก็ภรรยาของตัวเอง ซึ่งเขาก็เลยขังตัวเองแล้วมีเพียงแค่สิ่งเดียวที่เขาปกป้องได้คือวิญญาณตัวเอง คือก่อนที่เขาจะมาสติแตกแล้วฆ่าเมียและภรรยาตัวเอง เขาสามารถตัดหัวของ The Angel และนำไปแขวนไว้ได้เหมือนเป็นรางวัล แต่เขาเพิ่งมารู้ทีหลังว่ามันเป็นนางฟ้า เขารู้ว่า The Angel เนี่ยถึงแม้จะถูกตัดหัวไปแล้วแต่ก็ยังมีชีวิตอยู่ เขาเลยระแวงและฆ่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองเห็น ซึ่งถึงแม้ทุกอย่างเนี่ยที่ผมพูดมาเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ เคนสร้างมาทั้งหมดเลย แต่มันก็ยังน่ากลัวอยู่ดี หลังจากพอมนี่แล้วก็คิงเกอร์เนี่ยหลังจากสามารถจัดการตัวอย่าง The Angel ได้สำเร็จ พวกเขาพวกเขาก็ได้เพิ่งมารู้ว่า The Angel เนี่ยในความเป็นจริงแล้วเป็นเทวทูตของพระเจ้า แล้ว แล้วใครก็ตามที่ทำร้าย The Angel จะถูกลากไปในนรก หมอนไหม้อยู่ในนั้น ลักษณะของ The Angel คือ เป็นนางฟ้าที่เป็นเป็นเหมือนเป็นชายกายที่ว่าหน้าเหมือนแอมบูชแล้วก็มีปีกเล็กๆอยู่ด้านหลัง เรื่องราวของ The Angel ก็จะมีประมาณนี้นะครับเอ่อคือขอบอกอะไรก่อน The Angel เนี่ยเป็นตัวละครที่เอ่อเหมือนทางกรีดโปรดักชั่นชอบหรือยังไงสักอย่างนึงเนี่ยแหละ เขาเลยนำ The Angel มาสร้างเป็นตุ๊กตาครับก็แค่นั้น โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ก็หมดที่แค่นี้เลย มันจะเล่าไงต่อมันเป็น เอ็น พี ซี มันไม่มีประวัติยาวอะไรขนาดนั้นนะ งั้นสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ถ้าอยากดูประวัติตัวอะไรต่อก็สามารถดูก็สามารถแบบดูจากคลิปอื่นๆได้เลย หรือรอในอนาคตนะครับ บ๊ายบาย